สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ กระทรวงการคลังออกหลักเกณฑ์และวิธีการในการจ่ายเงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการเฝ้าระวังและป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชนครับ ก็สาเหตุที่เอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับเพราะว่าการจ่ายเงิน 3,500 บาท ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับอสมนั้น นะครับอสสด้วยนะครับ การจ่ายเงินนั้นจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงินตามที่กระทรวงการคลังกำหนด หากหลักเกณฑ์และวิธีการในการจ่ายเงินกระทรวงการคลังยังไม่กำหนดยังไม่ออกมา การจ่ายเงินให้กับอสมและอสสจะยังจ่ายไม่ได้นะครับเพราะการจ่ายเงินนี้จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนดครับและล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการออกหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงิน เรียบร้อยแล้วนะครับตามหนังสือ ที่ จะให้ชมดังต่อไปนี้นะครับ นี่ก็เป็นหนังสือที่ ด่วนที่สุดนะครับ ที่กระทรวงการคลังนะครับส่งถึง สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับส่งถึงกรุงเทพมหานครส่งถึงกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ส่งถึงกรมบัญชีกลางนะครับเพื่อให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และวิธีการในการจ่ายเงินค่าตอบแทนโควิด -19 ให้กับอสมนะครับหนังสือนี้เป็นหนังสือ ด่วนที่สุด ที่กค 0402.2/ว 147 ลงวันที่ 8 กันยายน 2563 เป็นหนังสือออกจากกระทรวงการคลังนะครับ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจะย่อๆกันแล้วกันนะครับเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการ และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินค่าตอบแทนเยียวยาเสี่ยงภัยนะครับ ให้กับอสมโควิด -19 นะครับ ก็เป็นหนังสือถึง ทุกจังหวัดนะครับ เป็นหนังสือถึงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นหนังสือถึงกทมกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกรมบัญชีกลาง สิ่ง ที่ส่งมาด้วยก็คือ แบบรายงานสรุปผลการจ่ายเงินตอบแทนให้กับอสมนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วย คือ จะต้องมีการทำรายงานการจ่ายเงินตอบแทนด้วยนะครับตามแบบฟอร์มนี้นะครับ รายละเอียดใน หนังสือนี้ก็จะไม่อ่านมากนะครับ ก็จะเล่าย่อๆให้กับอสมฟังพอเป็นแนวทางก็แล้วกันว่าเมื่อมีหลักเกณฑ์นี้ก่อนจึงจะจ่ายเงินได้และหลักเกณฑ์นี้ก็ออกมาแล้วตั้งแต่ 8 กันยายน 63 นะครับ ตามหนังสือนี้เขาแจ้งว่า นะครับมติคณะรัฐมนตรีนั้นมีมตินะครับ อนุมัติเห็นชอบอนุมัติ ตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 63 และ 13 สิงหาคม 63 อนุมัติโครงการจ่ายค่าตอบแทนให้กับอสมและก็อสส 1,54,729 คนต่อเดือนเป็นเวลา 7 เดือนนะครับมีนาถึงกันยา 63 นะครับใช้งบประมาณ 3,622 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีหนังสือ ถึงกระทรวงการคลัง นะครับ ให้กระทรวงการคลังดำเนินการออกหลักเกณฑ์และวิธีการนะครับ แต่ว่าก่อนที่กระทรวงการคลังเขาจะออกหลักเกณฑ์วิธีการนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินตอบแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอยู่ก่อนแล้วนะครับ คือกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศหลักเกณฑ์การจ่ายเงินก่อน เสร็จแล้วก็ส่งหลักเกณฑ์การจ่ายเงินนี้ไปให้กระทรวงการคลัง จากนั้นกระทรวงการคลังก็ กำหนด หลักเกณฑ์วิธีการตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ ก็กระทรวงการคลังกำหนดก็ ดังนี้นะครับ กรณีที่ เขากำหนดนี้เขาก็กล่าวถึงผู้มีสิทธิ์รับเงินนี้มีใครบ้างก็หมายถึงอสส แล้วก็อสมนะครับผู้มีสิทธิ์รับเงินนี้นะครับ แล้วก็บอกอัตราการจ่ายเงิน500 บาทต่อเดือนบอก มีนาถึงกันยารวม7 เดือนนะครับ บอก กรณีจ่ายเงินสดนะครับ กรณีจ่ายเงินสดในกรมบัญชีกลางเขาจะโอนเงินไปยังบัญชีเงิน ไปยังบัญชีเงินฝากธนาคารของโครงการส่งเสริมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสมเชิงรุกนะครับเข้าบัญชีเงินสดของหน่วยงาน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานเช่นรพ.สต.ทำนองนี้นะครับ เบิกเงินสดจากบัญชี นี้มาแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดให้กับอสม.ภายในไม่เกิน15 วันทำการนับแต่วันได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับ จ่ายเป็นเงินสดภายในไม่เกิน15 วันทำการนับจากวันโอนเงินเข้าบัญชีนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเมื่อจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ให้จัดทำรายงานสรุปผลการจ่ายเงิน ส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพตามแบบฟอร์มนี้ต่อไปนะครับ ตามแบบฟอร์มนี้ในกรณีจ่ายเป็นเงินสดจ่ายเป็นเงินสดแล้วก็ต้องทำรายงานส่งนะครับ เสร็จแล้วในกรณีกทม.ก็เหมือนกันครับ ในกรณีที่มีการรับเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชี โครงการส่งเสริมอสสเชิงรุกทำนองเดียวกันนะครับ เจ้าหน้าที่ของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็เบิกเป็นเงินสดมาและก็จ่ายภายในไม่เกิน15 วันทำการเช่นเดียวกันนับจากวันที่เงินเข้าบัญชีหลังจากนั้นก็ทำรายงานส่งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเช่นเดียวกันว่าใครบ้างรับเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณี รับเป็นเงินสดนะครับ ส่วนกรณีรับเป็นเงินเข้าบัญชีก็มี ข้ออื่นๆที่บอกหลักเกณฑ์วิธีการว่าหน่วยงานไหนจะต้องดำเนินการยืนยันผู้มีสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงกรมสนับสนุนบริการสุขภาพทำหนังสือส่ง ไปถึงกรมบัญชีกลางเพื่อยืนยันว่ามีใครรับจำนวนเงินเท่าใดนะครับ นอกจากนั้นก็ การทำในระบบ นะครับ วิธีการทำงานในระบบ GFMIS ก็มีระบบ การทำงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็กดไปตามระเบียบขั้นตอนนะครับ ซึ่ง การจ่ายเงินโครงการนี้ให้กับอสมนะครับ ก็จะจ่ายได้ วันที่ 21 กันยายน 2563 นะครับ ทั้งอสส และอสมจะได้เงิน 3,500 บาทต่อคนนะครับ ต่อคน อันนี้เฉพาะเงินค่าตอบแทนโควิด -19 นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้ 3,500 บาททุกคนนะครับ ก็ได้ตามจำนวนเดือนที่ปฏิบัติงาน เช่น ถ้าเป็นอสมใหม่เพิ่งปฏิบัติงานได้ 2 เดือน 3 เดือน ก็ได้ตามจำนวนเดือน เช่นเป็นอสมมาแล้ว 3 เดือนนะครับ ก็ได้ 1,500 ทำนองนี้นะครับ หรือบางคนเป็นอสมตั้งแต่ก่อนมีนาเลย แต่มีบางเดือนไม่ทำงาน มีบางเดือนที่ไม่ได้รับการกดยืนยันให้รับเงิน ก็เดือนนั้นก็จะถูกตัดไปนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ 3,500 ทุกคน คนที่ได้ 3,500 ก็หมายถึงคนที่ ทำงานทั้ง 7 เดือนนะครับ ก็ได้ 3,500 และในหลักเกณฑ์วิธีการนี้ยังมีการเรียกเงินคืนด้วยนะครับ เขาบอกว่าในกรณีที่ ตรวจสอบพบว่า ภายหลังอสมรายใดไม่มีสิทธิ์รับเงินค่าตอบแทน ครับเขาก็ให้แจ้งข้อมูลไปยังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เพื่อเรียกเงินคืนต่อไปด้วยนะครับ คือถ้าใครไม่มีสิทธิ์รับเงิน แต่บังเอิญว่าได้รับการโอนเงินทำนองนี้ก็จะมีการรายงานภายหลังและเรียกเงินคืนนะครับ สำหรับหลักฐานการโอนเงิน หลักฐานการแจ้งผลการโอนเงินที่กรมบัญชีกลางโอนแล้ว เขา แจ้งผลการโอนเงินไปยังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ จะต้องมีเก็บรายงานไว้เพื่อให้สำนักงานแผ่นดินตรวจสอบการจ่ายเงิน ครั้งนี้ต่อไป นี่ก็เป็นย่อๆนะครับ ย่อๆของหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงินตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ สรุปแล้วอสมได้แน่นอนครับ 21 กันยายน อสส ก็ได้ 21 กันยายนแน่ครับ เฉพาะเงิน เยียวยาโควิด -19 นี้นะครับ ไม่ใช่เยียวยาครับ เฉพาะเงิน ชดเชยเสี่ยงภัยนะครับ เป็นเงินตอบแทนเสี่ยงภัย ได้ 3,500 ในรายที่ทำงานเต็ม 7 เดือนนะครับ ใครทำงานไม่เต็ม 7 เดือนก็ลดหลั่งกันไปเดือนละ 500 ไม่ได้ทำงานเดือนไหนก็ตัดออก 500 ทำนองนี้นะครับ ในขณะเดียวกันวันที่ 21 กันยายนนี้ก็จะได้รับ ค่าป่วยการอสมอสสด้วยเป็นของเดือนกันยายนอีก 1,000 บาท สรุปแล้ว วันที่ 21 กันยายน อสม และอสส ได้รับเงินสูงสุดถึง 4,500 บาทครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ